อันดับแรกตอนนี้เราทำเป็น A แล้ว แต่สิ่งที่พี่ไม่ชอบคือพี่ไม่ชอบคอรนออ้าวไหนบอกพี่อุ๋ยหน่อย ตัวแรกตัวนี้เขาเรียกว่าส่วนอะไรดังๆ ส่วนอะไรครับ ส่วน A อีกงานส่วนอะไรครับ ส่วน หก ถ้าอยากกำจัด A ให้คูณอะไรตลอด คูณ A ถ้าอยากกำจัด หก ให้คูณอะไรตลอด คูณ หก ถ้าอยากกำจัดทั้ง A ทั้ง หก คูณมันเลยด้วย หก อะไรดังๆ อ้าวเขียนเลยคูณ หก เอ ดีมาก อยากกำจัดทั้ง A กับทั้ง หก คูณไปเลยครับ หก เอ ถ้าคูณ หก เอ อันแรกจะเป็น หก เอ กำลังอะไรครับ A เจอ A เป็น หก เอ กำลัง สอง คนที่สอง หนึ่ง ส่วน A เจอ หก เอ ตัด A เหลือเลขอะไรคุณน้องครับ เหลือ หก ทางขวา หก เอ ตัด หก สิบสาม เจอ A เป็น สิบสาม อะไรครับคุณน้อง เออ สิบสาม เอ อ่ะ ถามหน่อย ตอนนี้ดูดีขึ้นไหม ดูดีขึ้น มีส่วนไหมตอนนี้ ไม่มีแล้ว ย้ายใครไปทางซ้ายครับ หกอะไร ไอ้สิบสามอะไรเร็วๆ เออ ย้ายไปอยู่ตรงกลางเลย เครื่องหมายต้องกลับเป็นลบด้วย หนูจะกลายเป็น หก เอ กำลังสอง ลบด้วย สิบสาม เอ บวก หก เท่ากับ ศูนย์ นี่ มาแล้วเว้ย อ่า เสร็จแล้วสมการกำลังสองต้องจบโดยการแยกอะไรครับ อ่า แยกตัวประกอบ แยก factor นั่นเอง หก แบ่งเป็นอะไร สาม กับใคร อ่า สาม กับ สอง เขียนไปเลย สาม เอ กับ สอง เอ ข้างหลัง หก ก็แบ่งเป็น สอง กับ สาม สาม กับ สอง ก็ได้ แต่เดี๋ยวเราต้องจัดเรียงเลขให้มันสวย จัดยังไงครับ ทุกคนมองครับ ใกล้คูณใกล้ สอง เอ กับ สอง เอ เป็น สี่ อะไรครับ สี่ เอ ไกลคูณไกล สาม เอ กับ สาม เป็น เก้า อะไร เก้า เอ เก้า เอ กับ สี่ เอ รวมในใจได้ สิบสาม อะไรครับ สิบสาม เอ แต่ตรงกลางเครื่องหมายต้องเป็นอะไรครับ เป็นลบ ถ้าเป็นลบแสดงว่าทั้งเก้าทั้งสี่ต้องติดอะไรทั้งคู่ ติดลบใส่ลบเลย เขาเรียกการแยก factor ครับ อ้าวเขียน นี่